ไปไปเปิด
แปดโมงสี่สิบเจ็ดนะครับ ของขวัญตื่นแล้ว ของขวัญตื่นแล
เมื่อ เมื่อ้คืนเขารอกล้องนะ
ว ของขวัญมองคุณแม่เหรอ
อ๋อเหรอ ว่าไงคะ
แล้วเขามองรอกล้องนะเมื่อคืนเนี่ย
ว่าไงคะ
ไม่เจอกันสองอาทิตย์เป็นยังไงบ้าง
ไอ้ไอ้ยังค่ะ
หืมยิ้มเหรอ ยิ้มให้เหรอ
ไอ้ยังค่ะตื่นค่ะพ่อ
เออ หืมรู้มุมกล้องเหรอ
ตื่นค่ะ
นะจ๊ะ
เขาจะถีบผ้าหมดนะนี่ยายเอาหก
ทำไมเหมือนรู้ว่ามาแล้วเรามาปุ๊บตื่นเลยฮะ
เออ
เวลาตื่นเขาก็
หืมน้องของขวัญ
อุ๊ยทุกวันตื่นเช้าหนูเนี่ยวันเนี้ยตื่นสายเนี่ย
เสื้อหมดเนี่ยใส่ตัวนี้
ฮะ
หืม
เสื้อหมดด้วย
ซื้อมาเพิ่ม
เสื้อ
ซื้อมาเพิ่มให้แล้วนะครับแม่เสื้อกล้ามน้อง
เออลืมเลย
ก็เมื่อวาน
ฮะมองอะไรลูก
เมื่อวันซืนไม่ได้ซักก็จะซักเมื่อวาน
พวกมึงคุยอะไรกันน่ะ
เออเออซื้อมาให้เพิ่มสี่ตัวสักกำ
พวกมึงคุยอะไรกันน่ะ
เมื่อวาน
ฮะ
กว่านั้นเล็กจะเก่ากัน
พวกมึงคุยอะไรกันวะ
วันนั้นในอ่าวอุ้ยอังเปาบอกไง
อืมอืมอืม ว่ายังไงคะ
แม่แม่อ่างดีใจใหญ่เลยหลายเล่นด้วย
ว่ายังไงคะ
ออกมาสองรอบก็ร้องสองรอบอ๋อ
หืมจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
แม่บอกสงสัยสงสัยใส่เสื้อแดงนะ
หน้าน้องเปลี่ยนนะเนี่ยโตจำหน้าน้องไม่หน้าน้องไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ยน้องว่า
ตอนนี้ถ่ายอะน่าจะที่
ผอมลง
น่า
ฮะเออหน้าเรียวขึ้นเนาะ
ผอมลง อืม
ใช่ไหมคะ หน้าน้องเร็วขึ้นหรือเปล่าคะ
แกไม่ยอมหรอก
ยังยังเขาก็ย้อยอะแหละ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลน้องงงเหรอคะเออเอองงแล้วก็ยิ้ม
ว่าเราอะไรค่ะว่า
งงแล้วก็ยิ้ม
ว่าทำอะไร
ยิ้มเหรอคะแกเหรอยิ้มเหรอคะ แก้มย้อยใหญ่เลยหืมใครเอามะนาวมายัดไว้ในแก้มน้องหรือเปล่าเนี่ยหืมหืมน้องเอามะนาวไปซ่อนไว้หรือเปล่าคะหืม
แม่ถีบยายทวดเนี่ย
กินใหญ่เลยลูก